กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เรามาเล่นเกม Siren Head นะครับ และนี่คือ เกม Siren Head ที่ผมเลือกเล่นในคลิปนี้นะ และผมมีคำถามอยากถามท่านผู้ชมอย่างหนึ่งก่อนที่จะเข้าไปดูคลิป ในเกมนี้เรารับบทเป็นผู้หญิงออฟฟิศคนหนึ่งที่ต้องไปช่วยแฟนหนุ่มของเรานะที่โดน Siren Head โจมตีผมอยากจะถามว่า ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเป็น ผู้หญิงคนนี้ ท่านผู้ชมจะเลือกที่จะช่วยแฟนหนุ่มของตัวเองหรือเปล่า ถ้าเป็นผมนะผมต้องช่วยอยู่แล้วเพราะว่า ไม่งั้นคงไม่ได้เล่นเกมอ่ะ และเรากับแฟนก็ไปตั้งแคมป์แล้วถูก Siren Head โจมตีนะ เดี๋ยวเราไปดูเกมกันเลยว่าภารกิจจะได้ทำอะไรกันบ้าง นี่เราก็เข้าสู่โหมดเกมเรียบร้อยแล้วนะ หยิบอาวุธได้แบบนี้ก็โอเค แต่เราต้องไปทางไหนอะ มีเสาไฟฟ้าตรงนี้ด้วย เดี๋ยวลองเดินตามไปดู ติดต้นไม้ แต่มันเหมือนมีทางตรงนี้ เฮ้ย โอ้โหโอ้โห ยังดีที่ถือขวานมานะ ยังดีที่ตอนแรกผมถือขวานเฮ้ย นี่ตรงนี้อีกตัวนึงเฮ้ย เฮ้ยตอนแรกคือแบบเรายืนอยู่ฐานพอดีเลยนะ อุ้ยดีนะที่มองเห็นขวานอะ โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยว ผมต้องเฮ้ยได้ยินเสียง เฮ้ย อยู่ที่ไหนอะ นี่นะมาตั้งแคมป์กับแฟนตรงนี้นะ แต่กองไฟก็ไม่มีอ่ะ ไม่ได้ กองไฟอาจจะดับไปแล้วนะแต่ตรงนี้ไม่มีปืนอะไรให้เลยอ่ะ เดี๋ยวผมจะเล่นเป็นมุมมองแบบนี้นะ มันบังเกินไปไหมขวานบังไปไหมถ้าขวานบังเกินไปผมจะเปลี่ยนมุมมองแล้วกัน มันเลือกหยิบขวานอย่างเนี้ย ช่างมัน แต่เหมือนเมื่อตะกี้จะได้ยินเสียงของ Siren Head นะไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนอ่ะ เฮ้ยมัน เกมมันไม่ได้มีหลอด stamina นะแต่ตัวละครมันเหนื่อยได้ ตอนแรกเราวิ่งมาตรงนี้เฮ้ย ผมว่าผมเล่นมุมมองนี้ดีกว่านะมุมมองคนที่หนึ่งมันดูแบบ ยังไงอ่ะ มันดูแบบ bug อ่ะ มันไม่ได้ bug อ่ะแต่มันแบบ มันไม่ได้บั๊กแต่มันดูเหมือนแบบ มันดูแบบขวานบังจออะ เฮ้ยไอตัวนั้นมันวิ่งมาเลยไอตัวนี้วิ่ง เฮ้ยทำไมมันเยอะจังอ่ะผมยังไม่ได้เริ่มภารกิจเลย ก็ยังไม่ได้บอกเลยว่าภารกิจต้องทำอะไรอ่ะ มานี่ มีอีกตัวไหมยังไง ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมได้ยินเสียงลมเสียงฝนก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า ตอนนี้ฝนก็เริ่มตกแล้วนะตอนแรกอัดคลิปมันก็ไม่ตกนะ แต่ตอนนี้ก็เริ่มตกแล้วอ่ะ อันนี้มีรถเด็กนะเพราะว่ามี3ล้อไง แล้วก็มีหลุมโอ้โห ไม่อยากพูดถึงเฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ยมันเปิดมาแบบหลายตัวแล้วนะผม กี่ตัวเนี่ยนี่ตัวที่4ป่ะ เฮ้ยทำไมมันเยอะจังอ่ะ ผมจะเล่นได้ไหมเนี่ย ไม่เป็นไรเรามีขวานนะขวานอย่างน้อยก็แรงอยู่นะ ขวานแรงขวานแรง เฮ้ยกระโดดตีได้ เออตีแรงขึ้นจริง อ่ะ ดูมันเต้นดิ เนี่ยคือผมจะบอกว่าภารกิจอ่ะ เนี่ยคือตรงเนี้ยคือเป็นรูปของแฟนหนุ่มของตัวละครแล้วนะเราต้องตามหาผู้ชายคนนี้ แต่อันดับแรกเลยผมต้องไป ดูอาวุธข้างในบ้านก่อนว่ามีอะไรให้เราเก็บบ้าง ไม่มีอะไรเลยอ่ะเดี๋ยวในบ้านผมเล่นมุมมองนี้ก็ได้ เฮ้ยแล้วผมเปลี่ยนอาวุธไม่ได้ไง ผมเปลี่ยนอาวุธไม่ได้เพราะว่า เฮ้ยมันต้องแบบมีที่งัดอ่ะ ตายยัง อ๋อเราเลิกเล่นมุมมองนี้เลย เดี๋ยวไปเช็คบ้านหลังนี้แป๊บนึงนะ ใจไม่ดีเลย มี วิทยุสื่อสาร อุ้ย มีกระสุนปืนแล้วก็มีกระสุนลูกซองนะ ไปยังไงต่อเนี่ย เดี๋ยวมาตรงนี้ก่อนก็ได้ เฮ้ยนี่เป็นเสา มีลำโพงนะมีโทรโข่ง อันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ยไอตรงนั้นป้าที่เราแคมป์เราอ่ะ เฮ้ยตรงนั้นคืออะไรเหมือนกัน เฮ้ยตรงนี้คือมันโดดข้ามผู้หญิงตัวเล็กๆแบบโดดข้ามแบบ สิ่งกีดขวางที่สูงกว่าหัวคือสิ่งกีดขวางที่อยู่ หัวตัวเองได้เฮ้ยแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มีถังน้ำมันตรงนี้นะ แต่เก็บไม่ได้เฮ้ยโอ้ยตกใจ เฮ้ยมันวิ่งมาตอนไอ้ผมตกใจใบไม้ อุ้ยมันวิ่งเลยอ่ะ ตัวเนี้ยมันวิ่งเลย อุ้ยแรงมาก แต่อย่างน้อยก็มีขวานนะ เฮ้ยยังไง ว่าแล้วมันต้องอยู่แถวนี้อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย งู เฮ้ยแสดงว่ามันจะมี Siren Head มาด้วยใช่ปะ เหมือนตอนแรกอ่ะ โอเคไม่มี ไม่ชอบงูเลย เราคงเก็บไม่ได้นะ แล้วติดอะไรเนี่ย โอ้ย ไม่ชอบงูเลยผมไม่ชอบงูสุดเลย แต่เรายังไม่ได้สำรวจตรงนี้เลยนะ เดี๋ยวสำรวจเฮ้ยมีรถ เฮ้ยนึกว่าหน้าคน เฮ้ยตรงนี้มีถังน้ำมัน วิ่งได้ แต่บ้านดูร้างมากเลยอันนี้คือเกาะไหนวะเนี่ย มันเป็นเกาะร้างแน่ๆเลย เดี๋ยวมาลองไปเช็คดูก่อน เดินตีขนาดนี้ต้องเปลี่ยนมุมมอง อุ้ยแต่ตรงนี้มีกระสุนนะอุ้ยดีของดีเลย ถ้ามีกระสุนก็ต้องมีปืนดิ งั้นจะให้เราเก็บกระสุนทำไมอะ เสียงอะไร น่าจะหูฝาดไปเองใช่ปะ อุ้ย อุ้ยของดีเลยเฮ้ยมีแบตเตอรี่อุ้ย กดผิด reload โอเค มีตัวอะไรโผล่มานะห้ามมีนะ เฮ้ยตกใจ โอเคตอนนี้เราได้ที่งัดแล้วโอ้ my god อุ้ยโคตรแรง อุ้ย ผมมองไม่เห็นด้วยไงตอนแรกอะ หนึ่งนัดสองนัดสามนัดโอเค นี่นะเราได้ที่แบบงัดประตูมาละเดี๋ยวเราไปงัดประตูกัน อุ้ยผมรู้สึกระแวงแถวนี้จริงๆนะแต่เหมือนมันไม่เยอะเหมือนบ้านหลังนั้นนะ ตาม ตามทางไป โอเค คือมันไม่มี stamina ที่หน้าจอนะแต่มันมี เขาเรียกอะไรอ่ะมันมี เหนื่อยได้มันเหนื่อยได้ตัวละครเราเหนื่อยได้ เฮ้ยตกใจผมนึกว่าขา Siren Head อันนี้คือผมเริ่มระแวงจริงๆนะ ปิดโอ้โหกอด อืออือ ไม่โดนสักทีไม่ดีขึ้นเลยพวกเนี้ย โอเค อันนี้ก็เปิดได้ มาแล้วอยู่ไหน เอามาสิลุกขึ้นมาเดี๋ยว ไปที่โทรศัพท์ ไปที่เครื่องมือติดต่อ F เฮ้ยไอตรงนั้นนะลงรถอะ เอออันนี้คือตกใจเว้ยเฮ้ย คืออะไรทำไมเองมา อืม ไม่ชอบอะไรแบบนี้เลย หันหลัง โอเค ระแวงไงระแวง ไอ้พวกเกมผีนี่คือไม่น่าไว้ใจทุกเกมอะ เอา กดผิดวินี่ไงแบตเตอรี่เราต้องเดินไปเก็บแบตเตอรี่ที่เราเจอตรงนั้นป่ะไอ้ตรงที่แบบ เราเจอปืนอ่ะเออ ใช่อ๋อแล้วประเด็นคืออ๋อลงเอาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ คือถ้าผมพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า ยังไม่หายร้อนในนะ และเป็นถึง2จุดด้วยประเด็นในป่าเออ my god โอ้ยเฮ้ยเชี่ย ขอโทษสำหรับคำหยาบด้วยนะครับเพราะว่าแบบแต่แบบเมื่อกี้มันยืนแอบอยู่ตรงต้นไม้ตรงนี้เลย เฮ้ยนึกว่าขามันอะ เมื่อกี้ผมกดแบบโอ้โหเหลือกระสุนแค่2นัดอะ ทั้งแม็กอะผมกดยิงแบบจับๆเลย ผมกดยิงค้างเลยอะเอ้ยมันค้างได้ปะไม่ใช่ค้างอะแต่มันผมกดยิงรัวๆเลยอะ เฮ้ยมันฉลาดขึ้นหรือเปล่าเนี่ยยิ่งเราแบบอยู่ในเกาะนี้นานมันยิ่งฉลาดขึ้นใช่ปะ เฮ้ยผมได้ยินเสียงอะไรไม่รู้อะ เฮ้ยได้ยินเสียงงูหนู เฮ้ยแต่มันเกิดได้เหรอ แต่เหมือนผมจะยิงมันแล้วนะ ตัวรีบวิ่งละเดี๋ยวผมจะดูข้างหลังด้วยว่ามีไอ้ตามมาไหม ข้างหลัง ผมคิดว่าจะมี Siren Head วิ่งตามมา ตลอดเลยนะจริงๆ เวลาที่ผมหันหลังให้อะไรสักอย่าง ระแวงมากเลย ผมรู้สึกเหมือนมันจะโผล่มาเลยนะ ขออยู่ที่โล่งๆแป๊บนึง จะได้มองเห็นว่ามันอยู่ที่ไหน แต่บางทีที่โล่งเนี่ยอาจจะช่วยอะไรได้ไม่ได้เยอะนะเพราะมันแบบไอเหมือนตัวเนี้ยที่มันแบบแอบหลังต้นไม้อะ แล้วมันรอ jump scare อุ้ยยังไง ตรงนั้นอะ ช่างมัน มันคงใช้เวลาจนกว่าจะเดินมาถึงนะ งั้นผมจะรีบแบบ คุยโทรศัพท์เลยขอความช่วยเหลือไง โอ้ยทำไมต้องเรื่องต้องเกิดกับผู้หญิงตัวเล็กๆคนเดียวแต่ผู้หญิงตัวเล็กๆนี่แหละที่ยิงลูกซองนะ แล้วก็ยัง สังหาร Siren Head ไปหลายตัวด้วยนะ อุ้ยชอบเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งเหลือเกินเอาไม่ใช่ไม่ใช่นึกว่ามันเป็น นึกว่าต้นไม้ต้นเมื่อตะกี้เป็นแบบ Siren Head อุ้ยทำไมภารกิจเปลี่ยน อุ้ย โห แล้วแบบถือมีดด้วย แล้วคือแบบไม่เอาปืนเหรอเรามีปืนแล้วก็ มีลูกซองเลยนะ เฮ้ยแล้วไอ้ตัวนั้นอ่ะมันอยู่ไหนอ่ะ มันยังเดินไม่ถึงอีกเหรอ โอ้โห ใจเย็นๆมันเหมือนจะมาแทงเรายังไงไม่รู้อะดูดิ ใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะ มาเดินไปด้วยกันเร็ว อยู่ไหนอะเอ้า อ๋ออยู่ตรงนั้น โอเคเหมือนเราจะต้องรอด้วยนะ ต้องปกป้องใช่ป่ะแบบมือเผื่อมีแบบ Siren Head วิ่งมาอะไรอย่างเงี้ย โอเค ผมรู้สึกใจไม่ดีอะผมเปลี่ยนลูกซองยังไงเนี่ย เอออย่างงี้อ่ะ เดี๋ยวเดินขึ้นไปรอบนเขานะจะได้มองเห็นชัด ไหวเปล่าแต่จำได้ว่ามีตัวหนึ่งที่เรายังไม่ยิงนะ อุ้ยนั่นไง นี่ไงตัวปิวเลยไหมล่ะ ตกใจตกใจไอ้หนุ่มแสดง มาเฮ้ยนี่ไงอีกตัวหนึ่ง มาเร็วเดินมาก่อนเดินมาก่อนเร็วเดินมา จะไปด้วยกันเราจะไปด้วยกัน โอเคเราจะต้องหลบหนีแล้วเร็วเร็วมาเร็วโอ้โหแล้วคือเป็นแค่คนบาดเจ็บวิ่งลงเขาโอ้ อันนี้คือผมไม่กลัวแล้วนะเพราะเรามีลูกซองไงล่ะ เดี๋ยวลองปืนพกยิงหน่อยดิ โอ้โหหลบได้เอ้ยไม่ ใจเย็นใจเย็นดิ เองนี่ก็รีบเดินจัง รู้ว่ายิ่งมีอันตรายเลยนะ มาเร็วกลับบ้านเร็ว โอ้โห แล้วคือถ้ารู้ว่ามาอย่างนี้ได้นะคือแบบ จะไม่รอเลยนะ เองเนี่ยจะไม่รอเลยนะ จะอุ้ยนี่ไงภารกิจน้ำมัน เฮ้ยตรงถังนั้นปะเออไอ้บ้านหลังเมื่อกี้ ทำไมบางครั้งมันเหมือนมีตัวเดินแล้วก็ตัววิ่งอ่ะ อันนี้ก็ผมสงสัยจริง แต่บาดเจ็บอย่างนั้นไปนั่งอยู่บนรถคนเดียวนี่ก็ปลอดภัยอ่ะ อย่างน้อยตัวละครผมก็ดูแลตัวเองได้นะเพราะว่าแบบ มีปืนไง ถังน้ำมันอยู่ตรงไหนลืมจริงๆ โอ้ my god ตกใจงูไปนี่ไง เฮ้ยเสียงอะไร หลังหรือเปล่า ไม่มีอ่ะ ไอ้ตรงบ้านหรือเปล่าไอ้ตรงที่แบบว่าเป็นโบกี้รถไฟหรืออะไรแนวเนี้ย ที่เราเจอตอนแรกอะ ตรงนี้ไม่น่ามีนะไม่ใช่ตรงนี้มีมอไซค์ ไม่กล้าเดินมาทางนี้อีกเลยตั้งแต่ รู้สึกแปลกๆนะ มันจะดักต้นไม้อีกป่าวะ เนี่ยนะไอ้ต้นเนี้ย เฮ้ยไม่ดักเว้ย แต่ Siren Head อ่ะมัน Siren Head เนี่ยมันหายไปนานแล้วนะ ไม่เจอเลยเว้ย ช่างมันสงสัยมันหมดไปละหรือกลัวปืนก็ไม่รู้อะ เฮ้ย เฮ้ยชายที่ไงเห็นแล้วตัวนึง ช่างมันมันยังอีกไกลนะเพราะผมแบบ ผมต้องรีบแบบไปเก็บถังน้ำมันนะจะได้แบบกลับๆสักที มันไม่น่าจะปลอดภัยแล้วมันยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆนะแต่อย่างน้อยก็ดีว่าที่มันแบบไม่โจมตีแบบ แฟนของตัวละครเรานะ โอเคนี่ไงขึ้นรถเลย แต่ผมจะยังไม่ขึ้นนะเพราะผมจะรอยิงอีกตัวนึง นี่ไง มาดิจะยิงใกล้ๆเลยมา เดี๋ยวนะ ตอนแรก Siren Head มาโจมตีเท่าไหร่ เลือดผมเหลือ84นะเท่ากับโจมตี16แต่มันมี Siren Head อยู่ตรงนั้นตัวนึง ต้องเอาลูกซองมาจัดการเลยอ่ะ เดี๋ยวผมจะลองแอบ ไปนะแอบย่องไป เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันวิ่งเลยเฮ้ยทำไมมันตัวสูงจังไอตัวเนี้ย โอ้โห นี่ไงว่าแล้วว่าแล้วมันฉลาดเว้ย และคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ คือแบบไอ้นี่มันแบบมันบาดเจ็บไง คือผมเข้าใจนะว่าแบบ ยังไงอะเรารับบทเป็นตัวละครหญิง เรารับบทเป็นตัวละครหญิงที่จะต้องช่วยแฟนหนุ่มที่โดน Siren Head แบบโจมตีแคมป์ แต่ผมไม่รู้ว่าไอ้เกาะนี้มันคืออะไรนะทำไมถึงต้องมาตั้งแคมป์ในป่าใน เขาอย่างนี้นะหรือว่าตัวละครเรามันไม่รู้ว่าตรงนี้เป็นหมู่บ้านร้างหรืออะไรแนวๆนี้ แต่ไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยก็ดีละที่ตัวละครเราเป็นตัวละครที่ยิงปืนได้นะ อย่างน้อยไอ้นี่มันก็ยังมีมีดที่ป้องกันตัวกับไอ้ Siren Head ข้างหลังนี้ได้ เป็นไงมั่งครับคลิปนี้ ก็จบแค่นี้นะขอบคุณที่ เข้ามารับชมนะครับ รู้สึก ยินดีมากที่ได้ทำคลิปให้รับชมนะหวังว่าคงจะสนุกกันนะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับบ๊ายบายครับผม บาย